กลับมาตรงนี้นะครับ อย่างที่ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วว่ามีคุณครูอยู่ท่านหนึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
ใช้คำว่า I like chocolate ลงใน TikTok แล้วกลายเป็นแบบสำเนียงสุดเป๊ะที่แบบว่าดังถึงขั้น ห้า ล้านวิว
แค่ประโยคประโยคเดียวเนี่ย
ประโยคประโยคเดียวแต่วิธีที่เขาพูดมันไม่ใช่แบบที่พี่พูดเมื่อกี้ไง
แล้วมันเป็นยังไงพี่มิก
ไหนลองพูดให้เต็ม max ซิ I like chocolate เนี่ยจะพูดยังไง
I like chocolate
อ่ะคุณล่ะ
หนูอยากกินช็อกโกแลต
เฮ้ย
ทำไมต้องฉีก
อ้าวก็หนูให้หนูแปลไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้แปลบอกให้ลองพูดแบบด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบเต็ม max เลย
I love chocolate
เขาบอกอยู่ I like
like
ก็ก็หนูชอบมากๆอ่ะ
ไม่น่าถามเขาเลย
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
หนูว่าเราไปหาคุณครูดีกว่า
ไปลองฟัง original ไหม
ให้คุณครูช่วยดีกว่า
อยากดูสำเนียงคุณครูเขา
เออ ไปดู original ครับว่าทำไมถึงได้ถึง ห้า ล้านวิว
ครูบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษบอแมนบอกโอ๊ย I I like chocolate บอกเอาหน้าต้องมาเชิดคอ ช็อกโกแลตหันหน้าไปหาเพื่อน แล้วก็จิกตามัน
จิกตามมัน
I like chocolate
ต้องทำยังไงนะอย่างนี้เหรอ
ต้องเอียงหน้าเหรอเชิดเชิด
หน้าเชิดเชิดเอียง
อ๋อ
เออ I like chocolate
I like chocolate
เอ้
อ่า
ย
แล้วตาก็ต้องมาด้วย I like chocolate
<laughs> ตาเหมือนหมั่นไส้ใครสักคน
โอ๊ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทีมงานต่อสายหาครูเฟิร์นเลย สวัสดีครับครูเฟิ
สวัสดีครับครูเฟิร์น
ร์น
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเรียบร้อย
อันนี้อันนี้ออกทีวีเลยใช่ไหมคะ อันนี้
ออก
ออกทีวีแล้วครับ
ออกแล้ว
ทีวีครับออกทีวีฮะ
ไม่ต้องตื่นเต้นครับคนดูทั้งโลกแค่นั้นเองเอางี้อันดับแรกถามกันเลยว่าสำเนียงเป๊ะขนาดนั้นคุณครูไปเรียนภาษาอังกฤษจากที่ไหนมาครับ
อ๋อจบที่ทีโซค่ะที่โซขอนแก่น University นะคะมขอไข่มขอไข่
มอขอมอขอ
คุณครูไม่ได้เป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะทำเอาค่ะ
อ๋อ
เห็นหน้าก็นึกว่าลูกครึ่ง
เออมีความดูเหมือนลูกครึ่งมากนะ
มีความลูกครึ่ง
อ๋อแล้วตอนตอนนี้ครูสอนชั้นเด็กชั้นไหนฮะ
สวย
ตอนนี้ฟอนสอนป .สี่ ค่ะ สอนสอนป .สี่
ปสี่
อ๋อ
ป .สี่ แล้วก็สอนภาษาอังกฤษป .ห้า ป .หก ค่ะ
แล้วเวลาที่คุณครูเฟิร์นสอนเด็กๆอะค่ะ คือสอนเหมือนในคลิปไวรัลที่เราเห็นปะคะ
ใช่ค่ะฟันฟันก็สอนประมาณนี้ แต่ฟันไม่คิดว่าคลิปเนี้ยมันจะ mass คือไม่ได้ fake นะคะ เหมือนตั้งถ่ายสิ่งที่เราสอนอะ
อ๋อ
แล้วแบบก็ mass เลย เพราะว่าน้องพิมพ์เอาไปโฟก็เลยแบบ
หน้าต้องมาอ๋
ตูมตามขึ้นมา
อ๋อ
อ
โอ้
เป็นคุณครูสอนที่นี่มานานหรือยังครับ
แปดปีแล้วค่ะ ตั้งแต่บรรจุเลยค่ะ อยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วใช่ค่ะ
แล้วตอนที่มาสอนที่นี่แรกๆเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับกับการสอนเด็ก
เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณเกินห้าสิบที่จะแบบพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อยู่กับปู่กับย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เฟิร์นจะถามตลอดว่าแบบ เด็กขาดอะไรเราจะให้แบบทดสอบจิตวิทยาเขาแบบทุกเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เขาขาดก็คือแบบเออหนูขอแค่แม่มาอยู่กับหนูกลับมาอยู่กับหนูอะไรอย่าง
ครับ
อ๋อ
เงี้ยส่วนมาก
แล้วมีถึงขั้นแบบเด็กๆไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองด้วยเหรอครับ
เรื่องสุขอนามัยอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะแบบเป็นเหาอย่างเงี้ยมันแบบ ผ้าผ้าเหาทุกปี น้อยคนอ่ะที่ที่จะสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยคนรู้สึกว่าการสอนเข้าห้องน้ำไปเฟิร์นสอนหมดแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำผู้ชายผู้หญิง รู้ไหมว่าต้องทำยังไงทิชชู่เนี่ยทิชชู่ต้องใช้ไม่ใช่เธอจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้สอนทุกอย่างเลย
อืม อ่
โอ
อาบ
า
้
น้ำก็สอนสระผม
เรียกว่าไม่ใช่แค่ครูที่สอนวิชาสอนสุขอนามัยด้วย
ตัดเล็บมือเล็บเท้า
แล้วคุณครูมีการแบบขอรับบริจาคของมาให้เด็กๆด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ น่าแบบเราโชคดีที่เรามีเพื่อนใน Facebook อะดีแล้วเขาค่อนข้างจะมีแบบ connection โน่นนั่นนี่เยอะ
อืม
เราจะบอกว่าเราก็จะชอบอัพรูปแบบโรงเรียนว่าเพื่อนอยู่โรงเรียนนี้นะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบมีของมาบริจาคให้ตลอดแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าครอบครัวเฟิร์นเองฝั่งของแฟนเฟิร์นอย่างเงี้ยก็จะบริจาคเสื้อผ้าให้เราจะโละเสื้อผ้าให้ ทุกปีเลย
อืม
อืมดีจัง
เพราะว่าเขาไม่มีคือเขาไม่ไม่มีจริงๆอย่างเงี้ย
ครูเฟิร์นค่ะแล้วอะไรที่ทำให้ครูเฟิร์นตกหลุมรักเด็กๆที่นี่คะ
มันเป็นความใส่ซื่อแบบใส่ซื่อมากเลยค่ะคุณพี่แบบว่า
อืม
เด็กๆอ่ะตั้งแต่แบบเนี้ย ใช่เขาอาจจะไม่ได้แบบเก่งวิชาการเหมือนเด็กในเมืองแต่ความน่ารักของเขาอ่ะคือมันมันน่ารักมาก
อืม ใช่
เวลาเราลงจากรถอย่างเงี้ยเขาจะกางร่มให้เลย
โอ้โ
โอ้โห
ยิ่งแบบกางร่มคุณครูแบบให้หนูอะไรช่วยอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเด็กเป็นห่วงคุณครูมากเลยนะคะ
ห
อืม
มันก็มีภาวะแบบแท้งอะไรอย่างเงี้ยแท้งคุกคามอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหนึ่งเราก็แบบคุณครูขาไม่เป็นไรคุณครูนอนนอนสอนก็ได้แบบปูเสื่อนู่นนั่นนี่แบบคุณครูนอนเลยคุณครูแบบไม่ต้องทำอะไรหรอกอย่างเงี้ยครูหาชุดคุณครูเปื้อนนะแบบ
โอ้โห
อ๋อ
หานู่นนั่นนี่มาเช็ดคุณครูขาแบบผมงอกนะอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ชิดกันเนอะ
โอ้
มัน
ช่วยช่วยดูตลอดแบบทุกอย่างครูฉันต้องแบบว่าสวยนู่นนั่นนี่ดูแลเป็นห่วง
ครูเฟิร์นดูแลเด็กๆเด็กๆก็ใส่ใจคุณครูเหมือน
แล้วโถ
ใช่
กันเนาะ
ใช่ใช่
อย่างตอนนี้รอบๆตัวครูเฟิร์นมีลูกศิษย์สักคนหนึ่งไหมฮะดึงตัวมาคุยหน่อยได้ไหม
ไหนมีใครอยากจะพูดบ้าง อ่ะบิวมาบิวมา
ใครนะครับชื่ออะไรนะ
น้องน้องบิวเหรอลูก
บิวค่ะ
บิวบิวอ่าบิว
บิว อ๋อ
สวัสดีค่ะ
บิวเคยดูคลิปของครูเฟิร์นไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วแล้วที่พวกพี่เห็นครูเฟิร์นในคลิปกับเวลาที่เขาสอนพวกหนูจริงๆเหมือนกันเลยไหมลูก
เหมือนค่ะ
เอ้
เอ้ย
ย
ครูเฟิร์นเนี่ยสอนให้พูดคำว่า I like chocolate ใช่ไหมฮะ
ไอละ เออ ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยดิไหนลองพูดแบบ
พูดพูดหน่อยสิ
พูดแบบครูเลย
I like chocolate.
โอ้ลูกศิษย์ตัวจริง
ชอบการต้องมีจับทางเลยนะแล้ว
ต้องมี
เก่ง
หน้าเชิดหน้าเชิด
โอ้โห เด็กๆ และครูเฟิร์นน่ารักกันจริงๆเลยนะคะเนี่ย น่ารักแบบนี้ทางรายการมีข่าวดีมาบอก ก็ขอมอบของขวัญชิ้นพิเศษที่แอบไปถามคุณครูมาค่ะ ว่าสิ่งเนี้ยเด็กๆอยากได้มากๆเลย ซึ่งทางรายการก็ได้จัดส่งไปที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ครูเฟิร์นไปหยิบมาให้เด็กๆเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งกลับบ้านนะอย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะ
ถือว่าหนูคือผู้โชคดีโอ้โหดูไปรอที่ประตูเลย
โอ้ยเด็กน่ารักจังเลย
พร้อมจะเปิดหรือยังครับ
พร้อม
เอ
พร้อมแล้วนับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พีนับหนึ่งสองสามแล้วเปิดเลยนะ
ออ่า หนึ่งสองสามเปิดเลย
ใครจะกินยกมือค่ะ
โอ้โห
เย้ โอ้
ดีใจกันใหญ่เลยนะ
ย เออ
เอ้ ย
ชอบไหมคะ
ชอบขนมไหมครับ
เย้
ครับ
เอา thank you thank you แบบคุณครูเฟิร์นดิ
ทำไมพวกหนูถึงอยากได้ขนมอันนี้คะ
ชีสบอลเนี่ยฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่มี่ค่ะทำไมถึงอยากกินขนมนี้ทำไมอยากได้อ่ะ
มันอร่อยโ
อืม
อ๋อ
ถ
โอ้โอ้
เคยกินไหมไหนพีทมานี่เคยกินไหม ไม่เคยกินมาก่อนเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยกินค่ะบอกว่าเคยเห็นแต่ใน TikTok
อะโถ บิวร้องไห้ทำไมลูก
ทำไมน้องบิวคะดีใจเหรอ
บิวดีใจเหรอลูก โอ้โถ
อ๋อ
โอ้ยหนูน่ารักจังเลย
หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
ครูก็จะ
แล้วถ้าหนูเป็นเด็กดีอ่ะอนาคตหนูอยากกินอะไรบอกพวกพี่นะเดี๋ยวพวกพี่ส่งไปให้อีกโอเคแต่ต้องตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เชื่อฟังครูเฟิร์นด้วยนะ
โอเคไหม
โอเค
อ่า
อ่า โอเค
ความเอาใจใส่การสอนวิชาไม่ว่าจะวิชาทางวิชาการหรือว่าการใช้ชีวิตเรื่องของสุขอนามัยมันสะท้อนออกมาในตัวเด็กโรงเรียนอุ่มจานที่สกลนครเลยนะพี่มิกพี่พีคได้เห็นหมดเลยว่าน้องเขา รักคุณครูขนาดไหนมีความสุขกับการมีครูเฟิร์นในโรงเรียนนี้ขนาดไหนนะฮะ
เอาละนั่นก็คือความน่ารักของคุณครูกับลูกศิษย์ที่บอกเลยว่าวันนี้ใจฟูอย่างแน่